สวัสดีครับ ผมนายชยพล คุ้มมีครับ เลขที่สิบสี่ วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนมัธยมวัดจิตตารามครับ ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกา จุดศูนย์สองครับ อากาศวันนี้นะครับ สดใสดีครับ มีเมฆมาก นี่ครับ เมฆมาก เมฆค่อนข้างบางครับ อุณหภูมินะครับ ช่วงเช้าถึงช่วงนี้ครับ มีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศาถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียสครับ ความชื้นอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ลมพัดมาจากตะวันตก ตะวันตกเฉียงใต้ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ความชื้นอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ การปกคลุมของเมฆอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอจบการพยากรณ์อากาศแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ